แล้วก็เป็นคนแบบง่ายๆแล้วก็เป็นขยันทำงานแล้วเป็นคนมีเสน่ห์มากครับ
อ่า เออ
Energy แบบเยอะอะเยอะมากๆตอนเราทำงานนี่คือจริงตอนเราถ่ายกันแบบ12ชั่วโมงเนาะชั่วโมงที่11เนี่ยน้องก็ยังแบบสดใสอยู่แบบ
ใช่
เต็มที่มากแล้วก็แบบเอ้ยประทับใจมากเลยครับ
มาถามพี่โฟร์บ้างลูกในการร่วมงานในครั้งนี้มันตื่นเต้นอะไรยังไงขนาดไหนครับ
ครับก็ดีใจมากครับที่พี่สองคนเลือกผมนะครับ
อร่อยกันเออ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับน้อง
ก็เดี๋ยวจะพยายามช่วยสุดตัวเลยครับผมช่วยแบบว่าโปรโมทครีมกันแดด
อืม
Merci นะครับ
ครับขอบคุณครับ
เออดูแบบพี่โฟร์ยังเขินๆเนาะมาร่วมงานพี่โยเออ
ปกติน้องเขินคนอื่นไหมฮะ
ตื่นเต้นเลย
ยังไงมันมีความรู้สึกยังไงตื่นเต้นไง
ครับก็ตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มาร่วมงานกับ
อืม
Merci ครับซึ่งเป็นแบรนด์แบบว่าชั้นนำเลย
ครับ
ก็ดีใจ
การทำงานเบื้องหลังเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ดีใจก็คือพี่โยลงมาคุมงานเองเลยเวลาแบบว่ามาดูเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
TVC อะไรเงี้ยเขาก็แบบว่ามากำกับเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดี
ใช่ฮะ ครับ ก็คือพวกเราอะฮะโยกับนู่เนี่ยเวลาออกกองภาพนิ่งออกกอง TVC อะไรอย่างเงี้ยก็เราจะเป็นคนคิดคอนเซปต์แล้วเราเป็นคนคิดเนื้อเรื่องคิดอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็จะลงมือทำเองซะเยอะเพราะว่าอย่างโยก็ทำงานในวงการมาก่อนนู่เขาก็เป็นเบื้องหลังอะไรอย่างนี้มาก่อนตลอดนะฮะเราก็จะรู้ว่างานมันต้องทำยังไงการที่เรามาช่วยคุมน้องอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นได้ผลงานที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะพยายามทำเองไม่อยากจะปล่อยด้วยครับ
อ่า ครับ ครับแต่น้องทำงานง่ายครับอันนี้ยืนยันว่าแบบประทับใจเลยแล้วจริงๆน้องเหมือนเป็น แบบยังเป็นใหม่เนาะในวงการแต่พอวันที่เราทำงานในแง่ของแบบพรีเซนเตอร์งานถ่ายเนี่ยดูแบบโปรมาก
เก่งเก่งมาก
เก่งแบบเราจะมีคำว่าแบบเก่งมากเร็วมากต่างๆในกองอยู่ตลอดเวลาเลยครับนะฮะ
คือจะมีการกรี๊ดกันนึกออกไหมครับเวลาที่แบบว่าอุ้ยรูปดีมาก
ครับ
เออ
อย่างเงี้ยฮะ
ทั้งกองตลอดเวลา
energy แล้วน้องก็จะหลุดขำออกมาเลยฮะ
ใช่ครับผมก็จะเป็นอย่างนี้
อย่างวันนี้เองกระแสตอบรับก็ทำให้เราชื่นใจว่าแฟนๆกันมาเยอะเลยเนาะพี่โยเนาะ
ไม่ได้เขิน
อืมใช่ครับ
จริงๆก็แบบพอน้องเลยแหละเนาะ
แฟนๆมาเยอะ
ให้น้องใช่
อ่ะ
สัมผัสน้อง
ให้ เป็นคนฝากดีฮะให้คุณฝากเลย
อ่ะ ครับก็ ยังไงฝากน้องโฟร์ทด้วยนะครับ
ครับ
โอเค
ฝากน้องโฟร์ทแล้วก็ฝากแบรนด์ Merci ด้วยนะครับเราก็มีตอนนี้มีกันแดดนะครับทาหน้าแล้วก็ทาตัวด้วยนะครับครับผมก็ยังไงทุกฤดูในประเทศไทยใช้กันแดดได้ตลอดนะไม่ใช่แค่หน้าร้อนใช้แต่ตอนนี้หน้าร้อนแล้วนะ
ใช่ครับ ใช้ กันแดดนี่จำเป็นเลยจริงๆประเทศไทยเป็นกันแดดเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากนะครับ
ใช่ ใช่ผมขอพูดนิดนึงก็คือว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยกันแดดถ้าเราไม่เจอแดดเราก็ไม่ต้องใช้จริงๆแล้วเนี่ยฮะแดดเนี่ยมันทำปัญหาให้กับผิวเราได้เยอะมากเลยนะการจริงๆการที่เราใช้พวกครีมต่างๆที่บำรุงผิวเนี่ยอันนั้นคือแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแต่กันแดดเนี่ยคือเป็นการจบปัญหาที่ต้นเหตุคือถ้าเราป้องกันแดดเนี่ยมันจะไม่ทำให้หน้าของเรามีริ้วรอยไม่ทำให้หน้าของเราหมองคล้ำไม่ทำให้เป็นจุดด่างดำต่างๆไม่ทำให้เป็นฝ้าก็คือพวกครีมต่างๆเนี่ยฮะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแต่กันแดดแก้ที่ต้นเหตุเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ใช้กันแดดกันทุกคนครับ
อืม ครับโอเคได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อ่ะ insert ก่อน
ฝาก
ได้เลยได้เลย
อ๋อ insert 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 insert
กล้องไหนครับ เอาภาพนี้ข้างบนก่อนครับ ผมบอกผมอยากถามแล้วครับ เรียบร้อยไหมครับ
ครับ
โอเค
โอเค เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณ
ได้
ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนนะครับขอบคุณมากๆที่มาวันนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
พี่ขอบคุณครับ
บ๊ายบายดีแล้ว
พี่โฟร์ท มา
อะไรวะ อ้าว ว้าย มันเยอะมากเลยอ่ะ
ได้ ยิ้มยิ้ม
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อม
ไป ได้ยังได้ยัง อ่ะไป5 4 3 2อ่ะพี่โฟร์ทครับ
ครับ
ครั้งแรกเลยเนาะ
ไม่ครับใช่ ดีใจมากเลยเพราะว่าร้องเพลงแล้วมีคนร้องตามได้
เออ
กันแบบว่าเต็มเลยอะไรเงี้ยเออใช่ก็ดีใจครับเพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อยประมาณ6-7
อืม
วันมาครับใช่ ใช่ได้ล้านวิวแล้วด้วยขอบคุณมากนะครับทุกคน แต่ว่าดีใจมากดีใจมากเพราะว่า ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้อะไรเงี้ยครับใช่ใช่
เห็นว่าเพลงนี้มีท่าเต้นด้วยใช่ไหม
มีครับมีครับมีท่าเต้น
ง่ายสำหรับเราไหมท่าเต้น
ท่าเต้นทั้งเพลงเลยครับก็ไม่ยากหรอกถ้าทุกคนอยากเต้นตาม <laughs> ไม่ยากไม่ยากก็สามารถฝึกตามกันได้ครับ
เราเป็นสายเต้นอยู่แล้วเนาะ
สายเต้นไหมอ่ะ <laughs> ก็อยากเป็นสายเต้นครับปีนี้เดินทางมาแบบว่าแนวแบบว่า
เออ
dance dance นิดนึง
อืมคือยังไงครับมันจะแบบมาเล่นอยู่ในไลน์ศิลปินอยู่ตลอดอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราก็เข้าอยู่ในค่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับก็เดี๋ยวปีนี้น่าจะมีอีก อีกครับมีเพลงมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ฟังกันตลอดทั้งปีเลยอย่างที่บอก
มันจะมีแนวแบบเซอร์ไพรส์ไหมแบบร้องไห้แงๆหรืออะไรยังไงที่มันพีคกว่านี้
ร้องไห้แง่ๆเหรอ อย่างที่ผมบอกคนเราเนี่ยไม่ใช่มีความรู้สึกเดียว ความรู้สึกรักหรือความรู้สึกเดียว ก็คนเราเนี่ยก็สามารถอกหักได้คนเราเนี่ยก็สามารถชอบใครได้
เออ
แอบชอบใครแล้วคนนั้นไม่ชอบกลับก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนลอง รอครับรอดูว่าต่อไปจะเป็นอะไรบ้าง
อันนี้คือพี่แกงใช่ไหมว่าแบบเออว่าต่อไปผมอยากได้เพลงแบบนี้นะอย่างนี้เหรอ
ก็คือเราวางแผน
ใช่ครับก็คุยกันแล้วก็ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรามีแผนไหมคะโค้ชว่าแบบว่าเราตั้งใจจะออกเพลงนึงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ออกเพลงยังไงล่ะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะไม่นานครับ เดี๋ยวก็ได้ ฟังกันใช่ แต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ได้เพลงสมใจแล้วก็รู้สึกดีครับ ก็ได้ เขาเรียกได้ทำอะไรที่ อยาก เคยอยากลองทำอะไรเงี้ยได้ลอง challenge ตัวเองดูว่าถ้าสมมติเต้นทั้งเพลงเลยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อันนี้มีเวลาซ้อมนานไหมคะ
ซ้อมเหรอครับก็พูดตรงๆว่าเวลาซ้อมไม่ค่อยเยอะครับ แต่ว่าก็พยายาม แบบว่าตั้งใจที่สุด เพราะว่าอยากให้มันออกมาดีอะไรเงี้ยก็
เมื่อกี้แบบพี่แกงส้มชมด้วยนะพี่แกงส้มคือชมใช่ว่าแบบตั้งใจมากทั้งแบบตอนทำเพลงแล้วก็เรื่องเต้นด้วยมีเวลาซ้อมไม่กี่คิวอะไรเงี้ย
จริงเหรอ ชมว่าอะไร โอ้ยขอบคุณครับ ชม
เออ เออเต็มเต็ม
ประเทศไทยเหรอครับ น่าจะมีโอกาสนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะน่าจะมีคอนเสิร์ต ที่ให้ติดตามเหมือนกันคอนเสิร์ตล่าสุดนี่จะเป็นคอนเสิร์ตชื่อว่า LOL ครับ LOL ใช่ ใช่ใช่ LOL ใช่
เราอันนี้จะเห็นเพลงของเรากี่เพลงคะวันนี้
ไม่ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ <laughs> ว่าเรื่องโชว์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเผื่อจะเข้ากับเพลงนู้นเพลงนี้อะไรเงี้ย
แดนเร็วกว่าได้
อาจจะมีเพลง อะไรก็ได้ก็รอติดตาม
เอาโฟร์ทอยากโชว์ไปในเส้นทางศิลปินยังไงบ้าง
ผมอยากโตไปนะครับ ที่จริงผมไม่อยากโตนะผมอยากยืนอย่างนี้แหละ
เอา
หมายถึง <laughs> อยากโตอยากโตครับอยากให้ทุกคนเห็นในอีกมุมหนึ่งของผมแล้วกัน ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมนะ แต่ว่าผมพยายามจะทำเต็มที่ครับ แล้วก็พยายามจะนำเสนอตัวเองใน ด้านศิลปินให้ทุกคนได้ดูว่าผมก็ มี passion ในเรื่องนี้อะไรเงี้ย ท้ายที่สุดคนจะชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ให้เขาตัดสินเองอะไรเงี้ยแต่ว่าผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอดูนะครับว่าผมจะเป็นยังไงนะครับ
แต่ก็โตขึ้นแล้วเนาะแต่ก็โตขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าใน
กับ
ในไอจีก็แบบ
สระน้ำนี่คือเดือดเลย
นอกจากโตในศิลปินตอนนี้โฟโตแล้วค่ะ
เออ โตแล้ว
แล้วทำไมเด็กจะว่ายน้ำไม่ได้
เออ
เด็กมันว่ายน้ำได้นะ
เออแต่คนก็ไม่ได้โฟกัสที่แบบ
แต่คนเขาคอมเมนต์กันแบบ
เออว่ายน้ำไง
อ๋อมันเสียวใช่ไหมเสียวใช่ไหม
มันมาเป็นลอนๆเลยลูก
มันก็ต้องมีนิดหน่อย
คลื่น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 
มันเป็นคลื่นใช่ไหม
เออ
มันเสียวนิดนึงลองดู มาเสียวนิดนึงแต่ว่าก็ว่ายน้ำมันก็ต้องว่ายน้ำใครก็ใส่เสื้อแบบว่าสูทว่ายน้ำก็ไม่มีนะ
หนู พูดเองนะ ใช่ไหม
เออ
คือมันปั้นมาดีแล้วมันปั้นมาดี
มันก็มีอยู่บ้างอะ
เออ
เนี่ยแล้วเราก็เขิน
เออ
ครับครับ
เขินไหมเขินไหมอะ
เขินไหม
ฮะ
เขินไหมเวลา
ทำไมต้องเขินด้วยไม่เขิน
ไม่เขินแต่คนก็ไปแซวอยู่เยอะ
เขินนิดนึงแต่ว่าพี่แซวอะผมก็เขินสิ
เออ
ไม่ใช่พี่ในคอมเมนต์เขาก็บอกว่าใครๆก็เข้าไปแซวว่าโตแล้วนะเออมัมปี
เออ
ยังไม่โตครับผมยังไม่โต
สู้คิดนะ
ยังไม่โต
ผมยังเด็กน้อยอยู่
เออ
เราฟิตนานไหมอะ
ไม่อยากโชว์ภาพลักษณ์ก็คือแบบว่า feel แบบว่า น้องอยู่คอนโดพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ถ่ายรูปให้หน่อยว่ายน้ำพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากให้แฟนๆได้เห็นกิจวัตรประจำวันของเราว่าทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วซิกแพคนี้มีพอดีไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็พอตัวอยู่
เอ อตั้งใจขนาดไหนเราจะได้หุ่นอย่างนี้
ไม่ใช่ พี่พี่ถามแล้วเนี่ยผมเขินแล้วเนี่ย
เออเราฟิตขนาดไหน
ฟิตขนาดไหน
เออ
ไม่ก็ต้องแบบว่าก็อยากดูแลสุขภาพตัวเองอะไรเงี้ยให้มันโอเคตลอดเวลาอะไรเงี้ยเวลาทำงานจะได้ไม่เหนื่อยอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
พอใจยัง
ช้างที่จริงมันไม่มีอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเดี๋ยว
เอาเราแต่ง
ผมโม้ไปงั้นแหละพี่ของ
เอาแล้วที่พี่เห็นในไอจีอ่ะ
เอาจริงๆคือมันใช้เวลาฟิตหรือว่าแบบดูแลยังขนาดไหน ให้เวลาเราออกกำลังกายกี่วันอ่ะถามพี่เลยอ่ะ
ถามจี้เลยครับ ก็ผมที่จริงอะผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่าช่วงนี้ทำงานจริงๆผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบว่ามันมีเขาๆอยู่เพราะว่าก็เคยออกมาอะไรเงี้ย
อืม อืม เออ
พยายามจะคุมอาหารเอาอะไรเงี้ย
อ่า
กินผักกิน คาร์โบไฮเดรตกินโปรตีนให้พออะไรเงี้ย
แต่เขาก็แบบไฟลุกอยู่นะ
ไฟลุกเลยเหรอพี่
เออ
โอ้ตายละ เจมีไนน์สงสัยเขายังไม่เห็นมั้ง
ยังไม่มาใช่ปะ
เขาเห็นเขาน่าจะเซลหน่อย
อ่า
เนี่ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบ อันนี้รู้ว่าชอบ
ไปติดมาจากใครก่อนคำเนี้ย
อะไรครับ
ไปติดมาจากใครก่อน
ติดจากใครเหรอ
เออ
ไม่ก็ไม่ติดมาจากใครหรอกไม่มี
รู้ความหมายหรือเปล่า
เซลอะก็เซลอะก็เซลอะ
เออ เออ
แต่ชอบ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 
ญี่ปุ่น
ครับ
อืม
ใช่สนุกมากครับสนุกมากได้ไปโชว์ครับก็เพลงนี้ไปโชว์ครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเลยครับก็ดีใจครับแล้วก็ วันแรกกับวันสองก็ได้หยุดพักแล้วก็ได้ไปเที่ยวกับพี่ๆก็จะเห็นตามแบบว่า story เห็นตามโพสต์ที่ลงอะไรเงี้ย ใช่ครับใช่ก็พี่เหมือนเปลี่ยนไปเราได้รู้จักพี่ๆเพิ่มมากขึ้นครับได้รู้จักว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย ก็เป็นคน บางทีบางคนก็เหนือความคาดหมายนะครับ แต่ว่าก็น่ารักทุกคนครับพี่ใน GMMTV น่ารัก
ตำนานของ รถไฟเยอะแยะเลยของเราเป็นไงคะ
อ๋ออะไรครับ
ที่นี่มีตำนานกับรถไฟกันด้วย
เอาเหรอ
เรามีประสบการณ์อะไรบ้างไหมไปญี่ปุ่น
มีเรื่องมาเล่าไหมมีเรื่อง
เจออะไรไหมแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หลอน
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี แล้วเราไปเจออะไรมาบ้าง
เจออะไรครับ เจอแต่
เจออะไรนะ
ไม่มีเจอ ไม่เจอไม่เจอเพราะว่า ดีหมดครับ
เราขำมีพิรุธอ่ะ ขำมันมีอะไรอ่ะ
ดีหมด
ก็มีพิรุธเลย
เหรอ
อ่ะโฟร์ทตอนนี้ อ้าวเรามาซีรีส์หน่อย
โอ้ยปวดคอก็ขำอะ ซีรีส์อ่ะ น่าจะใกล้ เกินมาครึ่งทางนะครับที่จะปิดกล้องอะไรเงี้ยใกล้ให้ทุกคนได้ดูแล้ว
บรรยากาศการถ่ายทำเป็นไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ครับก็บรรยากาศดีครับดี
อะไร spoil อะไร spoil ให้แฟนๆบ้างคะ
บรรยากาศดีคือไงอ่ะ
มันดียังไง
ครับก็ทุกคนก็พยายามตั้งใจผลิตผลงานมาให้แฟนคลับได้ดูอะไรเงี้ยห่างหายจากซีรีส์ก็น่าจะปีกว่าๆแล้วครับใช่ก็ดูเหมือนแบบว่าไม่นานนะแต่ว่าก็นานอยู่อะไรเงี้ย
ใครตัวตึงสุดในกอง
ตัวตึงสุดในกองแล้ว
ตัวเองเลย
จริงอ่ะ คนที่ชื่อป่านเนี่ยแสบมากเลยนะ ป่านเป็นผู้หญิงครับเขาแสบมากเลยดูเหมือนจะเรียบร้อยนะ ดูเหมือนจะเรียบร้อยนะแต่ว่าเขาไม่เรียบร้อยครับใช่แต่ว่าเขาน่ารักนะเพราะว่าเขามีความเป็นแบบว่าแมนๆหน่อยอะไรเงี้ยตอนแรกก็กังวลอยู่ว่าถ้าสมมติว่าป่านเข้ามาอยู่ในผู้ชายสามคนแล้วจะรู้สึกยังไงแต่ว่า ป่านน่าจะแมน <laughs> แมนเกือบแมนที่สุดในกลุ่มแล้วอะไรเงี้ย
แล้วอย่างเรา
อะไรครับ ผมสายแบ๊วครับ ล้อเล่นไม่ใช่ก็นั่นแหละครับก็เป็นเพื่อนๆกันรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยก็เวลาทำงานง่ายมากเลย
อย่างเจมส์อะเจมส์สายอะไร
เจมส์สายอะไรครับ สายง่วงมาไม่รู้กัน ใช่สายนอนอย่างเดียว โชกุนครับโชกุนก็น่ารักนะเป็นน้องน่ารักเป็นงานเขาชอบชมผมทั้งวันเลยใช่ก็บอกว่าเอ้ยโหพี่โฟร์ททำไมหล่อจังเลยโอ้โหพี่โฟร์ทโหน่ารักจังเลยชมทั้งวันเลยมันรู้งานโชกุน
จะดูเมื่อไหร่ จะได้ดูเมื่อไหร่
ได้ดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับ น่าจะ กลางปีครับประมาณกลางปีครับ
เราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้รอดูเลยเพราะว่า แบ๊วมากในเรื่องอะไรเงี้ย แบ๊วกว่า ทำการบ้านเยอะมากครับใช่ก็เรียนการแสดงแล้วก็พยายามไปดูซีรีส์ original อะไรเงี้ย ก็ไปดูมาอะไรเงี้ย
แฟนๆน่าจะตกหลุมรักแน่นอนไหม
ไม่รู้ครับแล้วก็อยู่กับคนดูแต่ว่าผมก็ชอบนะ ก็รู้สึกดีครับรู้สึก มันท้าทายดีเพราะว่า มันเหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหม
อืม
บอกว่าเหนื่อยมากเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันดีดกว่าตัวที่แล้วอีกหมายถึงว่ามี energy เยอะกว่าตัวที่แล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เหนื่อยมากแต่ว่าก็พยายามแบบว่า สู้ครับสู้ ใช่ขุดขึ้นมา
อ่ะ อ่ะมีคำถามทางบ้านส่งเข้ามาเขาบอกว่า
บ้านไหน
วันก่อนไลฟ์ วันก่อนไลฟ์เนี่ยที่ไลฟ์กันอยู่ญี่ปุ่นนะคุยอะไรกัน
อ่า ฮะ
มีคุยอะไรกันที่ไลฟ์ที่ญี่ปุ่นเออ
คุยอะไร
ที่หลบกล้องอ่ะเออยังไง คิดถึง
คิดถึงเหรอ ไม่นะไม่ได้คุยอะไรกัน
อ่า
อย่ามาคิดมโนไปเองนะเธอ
เหรอ
ขอร้อง
ใช่ปะ
ใช่ จริง
หรือจำไม่ได้หรือเปล่าหรือจำไม่ได้
อยากได้ยินอะไรอะจริงก็ได้อะคุณบอกว่าคิดถึง
เออ
อันนี้คือสิ่งที่อยากได้ยิน ครับ
แล้วก็ product
ครับก่อนอื่นฝากMerci นะครับกันแดด Merci ครับก็ปกป้องผิว Feel Fan นะครับ Feel Fan ยังไงเดี๋ยวต้องไปรอติดตามครับว่าจะมีกิจกรรมดีๆกิจกรรมมากมายเลยครับให้แฟนคลับได้มาเจอกันอย่างนี้ครับแล้วก็ให้พี่ๆสื่อมวลชนมาเจอผมนะครับแล้วก็ เพลงใหม่ครับเพิ่งปล่อยตอนนี้ล้านวิวแล้วครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพลงCandidate นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปลองฟังดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ฟังแต่ว่าถ้าอยากฟังอีกรอบก็ไปฟังได้นะครับแล้วก็สามารถมี challenge TikTok นะครับไปดูใน TikTok ได้นะครับ Riser Music นะครับผมฝากด้วยครับ นิดนึงอ่ะ ไม่ได้ถ้าอยากดูไป Riser Music ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้นึงก็ได้
เออ เออเออ เออ ตบมือสิครับรออะไรครับผม
อ่า
สวัสดีคร
ขอบัคุณค่ะ
บ เอาภาพนี้ก่อนลูกภาพนี้ก่อน เออ เอออ่ะอ่ะไป ใช่ตรงกลางหน่อยเออ คืออะไรพี่โฟร์ท ล่าสุดนี่คือเราเข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะลูก
ฮะ
เออรู้ยังโฟร์ทยังไม่บอกเหรอเข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดด้วย
อะไรอะไร จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริงแล้วเขาออกมาประกาศแล้วพูดด้วยนะพูดด้วยนะเดี๋ยวด้วย
เหรอ จริงเหรอ ดีใจอ่ะ
โปรโมทนะ โปรโมท อุ้ยขอโทษของใครอ่ะ โอ้ โห sorry แม่ ทำไม แม่โมโหหนูเหรอ แม่โมโหทำไม พี่โฟร์ทฝั่งนี้หน่อยอีกทีนึงลูก ฮึบ เสร็จแล้วเนาะฝั่งนู้นเสร็จแล้วแม่ก็เดี๋ยวมาฝั่งนี้ต่อเลย ตรงกลางตรงกลาง ตรงกลาง อ่า เอากลับมา
รู้สึกหล่อเลย เออแบบเหลือ
เออ โอเคนะครับเรียบร้อยไหม
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอครับ
หนึ่งสองสามโอเค
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับพี่โป๊ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับพักผ่อนครับลูกขอบคุณครับ
โอเคได้มา
ได้แล้ว เร็วๆพี่เมย์เร็วๆ โอเคโอเคป๋าไปเลยลูก
โอเค
ไปพอแล้ว ป๋าพาไปเลย ป๋าพาไปเลย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับเจอกัน